จากที่ไมค์เคยเล่าไปนะคะว่าน่านเนี่ยมีกี่โซนใช่ไหมใน อี พี ก่อนๆค่ะ มีหลายคนถามมาเยอะมากว่าน่านเนี่ยจัดทริปเที่ยวยังไงดีไปไหนได้บ้างใช้เวลากี่คืนนอนตรงไหนนะคะ วันนี้เราจัดทริปมาให้แล้วค่ะ เป็นรูทเที่ยวน่านรูปตัว P ใช้เวลา สี่ วัน สาม คืน หน้าตารูทนี้จะเป็นยังไง ติดตามได้ในสรุปให้ค่ะ และนี่ก็เป็นรูปร่างหน้าตาของรูทเที่ยวน่านรูปตัว P ที่ไมค์บอกนะคะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่อำเภอเมืองกันค่ะ ตัวเมืองที่ไมค์บอกนะคะ ก็คือจะอยู่กึ่งกลางของรูปตัว P เลยนะคะ ที่เที่ยวนะคะ ส่วนมากก็จะเน้นแบบว่าเป็นวัดวาอาราม ศิลปะวัฒนธรรมนะคะ ก็จะมีเช่นวัดภูมินทร์ค่ะ อันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ใครที่มาน่านก็จะมีภาพเขียนกระซิบรักอยู่ที่นี่ค่ะ แล้วก็ต่อที่วัดพระธาตุแช่แห้งนะคะ อันนี้เป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมือง แล้วก็เป็นพระธาตุคนเกิดปีเถาะค่ะ คืนแรกนะคะ ก็นอนในเมืองนี่แหละนะทุกคน คือมันมีที่พักหลายแนวให้เราเลือกมากเลย จะเป็นโรงแรม เป็นเกสต์เฮาส์ เป็นโฮสเทลก็มีนะคะ boutique hotel ก็มี อันนี้ไปเลือกกันตามใจชอบเลยนะ ต่อกันที่วันที่สองนะคะ จากกึ่งกลางของรูปตัว P เนี่ย เดี๋ยวเราจะวนทวนเข็มนาฬิกานะคะ ใช้เส้นทางสันติสุข แล้วก็เดี๋ยวเราไปที่อำเภอบ่อเกลือกันค่ะที่อำเภอบ่อเกลือนี้นะคะ ก็เป็นที่ตั้งของหมู่บ้านสปันที่กำลังฮิตมากๆเลยนะ ระยะทางเนี่ยจากตัวเมืองอยู่ที่ เก้าสิบ กิโลเมตรค่ะ ใช้เวลาขับรถอยู่ที่ประมาณ สอง ชั่วโมง ที่เที่ยวที่ห้ามพลาดเลยนะคะ ก็จะมีบ่อเกลือสินเธาว์ที่นี่นะคะ ก็จะเป็นบ่อเกลือจากภูเขา เขาว่ากันว่าเป็นแห่งเดียวในโลกด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีน้ำตกสปันค่ะ มอสเฟิร์นเนี่ยที่เกาะตามต้นไม้และก้อนหินเนี่ยคือแบบจะดูลึกลับแปลกตาแบบ คือเป็นที่เที่ยวที่ unseen มากๆที่หนึ่งเลยนะคะส่วนที่พักในบ่อเกลือแล้วก็บ้านสปันเนี่ยค่ะ ตอนนี้เนี่ยคือเกิดขึ้นมาเยอะมาก บรรยากาศดีๆสวยๆให้เลือกเพียบเลยนะคะ แต่ถ้าใครถามว่าไปเที่ยวบ่อเกลือเราจะไม่พักค้างคืนเนี่ยได้ไหมก็ตอบว่าได้นะคะ แต่ว่าคือไม่แนะนำให้วนกลับมานอนในอำเภอเมืองนะ แนะนำให้เราขับรถไปต่อที่อำเภอปัวแล้วไปนอนที่ปัวกันค่ะสำหรับใครที่จะไปนอนปัวนะคะ จากขวาสุดของตัว P เดี๋ยวเราขึ้นดอยภูคากัน อันนี้จะผ่านจุดชมวิว หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า นะคะ ซึ่งเป็นถนนลอยฟ้าอีกจุดหนึ่งค่ะ คือเราเนี่ยจะวิ่งขึ้นถนนลอยฟ้านะคะ แล้วก็มาลงที่อำเภอปัว ระยะทางอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตร หรือว่า หนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆค่ะ คือที่อำเภอปัวเนี่ยที่เที่ยวเด็ดๆของน่านเนี่ยอยู่ที่นี่กันเยอะมากเลยนะคะ เช่นวัดภูเก็ตนะคะ ก็เป็นวัดสำคัญของอำเภอปัว ตั้งอยู่บนเนินเขาค่ะ แล้วก็ยังมีวังศิลาแลงนะคะอันนี้ก็เป็นน้ำตกที่มีรูปร่างแปลกตา มีกาแฟไทยลื้อค่ะ ที่นี่มีผ้าซิ่นหลายสีหลายลายให้เราเลือกซื้อเป็นของฝากกลับบ้านไปด้วยก็ได้นะคะ นอกจากนี้ปัวเนี่ยคือยังจะติดกับอีกสองอำเภอค่ะ ซึ่งมีที่เที่ยวที่น่าสนใจด้วยก็คือวัดหนองแดงที่อำเภอเชียงกลางนะคะ ก็เป็นวัดเก่าแก่ที่มีศิลปะไทยลื้อที่หาชมได้ยากมากๆค่ะ แล้วก็มีวัดศรีมงคลหรือว่าวัดก่งนะคะ ที่อำเภอท่าวังผา นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวัดที่มีจุดถ่ายรูปเพียบเลยค่ะอย่างที่บอกนะคะสำหรับคืนที่สองเนี่ยเลือกได้เลยนะคะ ใครไม่นอนบ่อเกลือก็มานอนที่ปัวก็ได้ หรือจะเป็นอำเภออื่นๆในโซนนี้นะคะ ทั้งดอยสกาดในอำเภอปัว เชียงกลางหรือว่าท่าวังผาเนี่ยก็เลือกนอนได้หมดเลยค่ะ แต่ว่าถ้าใครเนี่ยมีเวลามากกว่า สี่ วัน สาม คืนนะคะ จะนอนแยกกันเลยก็ได้นะ บ่อเกลือคืนนึงหรือว่าปัวคืนนึงก็ได้ค่ะ มาถึงวันที่สามแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขับรถผ่านตรงกลางของตัว P ลงมาเลยค่ะ ก็คือมุ่งหน้าลงมาทางใต้ของตัว P นะคะ ก็จะเจอกับอำเภอเวียงสากับอำเภอนาน้อย ซึ่งทั้งสองอำเภอนี้เนี่ยก็มีที่เที่ยวอีกเยอะเลยเหมือนกันค่ะ เริ่มกันที่อำเภอเวียงสานะคะ เดี๋ยวเราจะแวะไปที่วัดบุญยืน ไปนมัสการพระพุทธรูป ปางประทับยืนกันที่นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปที่อำเภอนาน้อยค่ะ ก็จะมีเสาดินนาน้อย จะเป็นชั้นดินที่ยุบตัวแล้วก็ผุกร่อนจนมีรูปร่างแปลกตา ถ่ายรูปออกมาคือสวยมากๆนะทุกคนที่นี่ ปิดท้ายกันที่ดอยเสมอดาวนะคะ อันนี้จะเป็นจุดกางเต็นท์แล้วก็สามารถชมพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าได้นะคะ แล้วก็ถ้าโชคดีไปที่นี่ก็จะได้เจอหมอกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าตอนเช้าใครอยากจะตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นมาชมหมอกที่ดอยเสมอดาวนะคะ ก็แนะนำให้นอนที่ดอยเสมอดาวนี่แหละจะเป็นกางเต็นท์หรือว่าจะเป็นที่พักบริเวณรอบๆดอยเสมอดาวก็ได้ค่ะ ต่อกันที่วันที่สี่นะคะ ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของทริปนี้นะ เป็นวันที่เราจะเดินทางกลับกันแล้วค่ะสำหรับใครที่ขับรถเนี่ยก็ให้ขับรถย้อนขึ้นไปที่อำเภอเวียงสานะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปทางแพร่เนี่ยจะเป็นทางกลับกรุงเทพเนาะสำหรับใครที่นั่งเครื่องบินกลับนะคะเราได้ไฟบ่ายไฟเย็นอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ยังมีเวลาเที่ยวในตัวเมืองอีกนิดนึงเนาะไปหาอะไรอร่อยๆกินก่อนเดินทางกลับกันนะคะ และนี่ก็คือรูทเที่ยวน่าน สี่ วัน สาม คืน รูปตัว P ที่ไมค์เอามาฝากทุกคนนะคะ อันเนี้ยเป็นไฮไลท์ที่เที่ยวน่านเด็ดๆที่ยกมาฝากนะ จริงๆแล้วน่านยังมีที่เที่ยวอีกเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็เคยทำสรุปให้ไว้แล้วด้วยนะคะ อันนั้นเป็นแบบเที่ยวน่านแบบจัดเต็มเลยนะ น่านมีกี่โซน แต่ละโซนมีอะไรเที่ยวบ้าง เดี๋ยวไมค์ขึ้นลิงก์เอาไว้ให้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีที่เที่ยวน่านเด็ดๆเนี่ยพิมพ์มาคุยกันบ้างนะคะ เผื่อว่าใครที่เขาดูคลิปนี้อยู่แล้วเขาอาจจะอยากตามไปเที่ยวบ้างค่ะ